ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกง เพจแท้ยอดไลค์70,000 ขึ้นไป เดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเตี๋ยนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีคน react ส่งคลิปนี้มาให้เตี๋ยนะครับ ก็จะเป็นคลิป เอลสุใช่ไหมดูแต่ปกนะครับผมจะเป็นคลิปเอลสุนะ ที่เป็น top เซิร์ฟแล้วก็น่าจะยิงแม่นเอาเรื่องอยู่เขาเลยส่งมาให้เตี๋ยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยละกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เตี๋ยด้วยนะครับผม โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะมีเต้นนิดหน่อยครับ แล้วกดเลนเจอกับฟลอเรนติโน่อ่ะอ๋อ เอามากดฟลอเรนติโน่ เอ้ย เฮ้ย อย่างเอาเลย เต้นเต้นยั่วโมโหนิดหน่อยนะครับผม เอาเอลสูมากดฟลอเรนติโน่นะครับมาเล่น offlane นะเนี่ย อย่างเอาเลย อย่างเอาโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เล่นในโหมด Challenger นะครับ เป็นโหมดที่กดโซโล่อย่างเดียวนะ แบบว่าสายเก็บเม็ดนะครับ เก็บเม็ดส้ม เฮ้ย ก็เอาเรื่องอยู่นะฟลอเรนติโน่ตายไป2ตัวแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการวาง trap ของเขานะครับ วาง skill หนึ่งเนี่ยเขาวางแบบ trap โซนตรงไหนบ้างนะครับ มาดูกันฟลอเรนติโน่เกิดแล้วนะ รอดูอ่ะ ก็จะโดนกี่ตัวนะครับ แต่ปกนี่โดนไป20กว่าตัวหรือเปล่าไม่รู้ลืมละ ดูปกผ่านๆเมื่อกี้กดเข้ามาเลยนะครับ <laughs> ถ้าโดนไป20กว่าตัวเนี่ย เกินเลยนะ นะครับล่างกำลังบวกกันอยู่ แต่ตอนนี้คือโดนไป2ตัวแล้วนะครับ2นาทีโดน2ตัว โดนละตัวละทีอะ แต่ว่า skill Challenger เขาหยิบเป็น Execute มานะ เต้นเต้นเต้น <laughs> ยั่วโมโหยั่วโมโห เขาไม่อยู่เขาตีดกอยู่ฟลอเรนติโน่ไม่แบบไม่กล้าขึมแล้วอ่ะ เดี๋ยวโดนเก็บตัวที่3ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ในพุ่ม นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาแล้วเอาแล้ว โดน โดน อันนี้พิมพ์อะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนตะกี้เกือบตายเหมือนกันนะ ไม่มีไอ้แช่แข็งนี่ก็ ตายเหมือนกันนะแต่เขาสลับเรียนเขาน่าจะพิมพ์บอกสลับเรียนอารมณ์ประมาณนั้นนะ เอาละครับตอนนี้ฟลอเรนติโน่ก็ไม่มีป้อมค้ำแล้วนะครับผมแต่จริงๆอันติมองว่าถ้าเอลสูมันหลุดไปก็น่าจะตายนะ ว่าช็อตตะกี้ฟลอเรนติโน่ไม่ใช่ว่ามันลำไม่เป็นนะมันลำเป็นนะน่ะ โดน3ตัวมันยังลำได้นานมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วฟลอเรนติโน่บอกโมโหแล้วนะ เอาลิกเตอร์ลงมาเหรอ น่าจะลงมาเคลียร์เลนเฉยๆมาแล้วมาแล้ว เปรีย เฮ้ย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  แต่น่าจะฟลอเรนติโน่น่าจะโมโหเรื่องอยู่นะ อุ้ยทำไมเขายิง creep แรงจังวะ คือตีมองว่าฟลอเรนติโน่เนี่ยน่าจะหลุดตั้งแต่ตอนที่ เอลสูมันไอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยนะ อุ้ยโดนเก็บหมดเลย วีดช็อตเล็งเรียบร้อยฮะ ยิงอย่างแม่นเลยฟลอเรนติโน่โดนเยอะแล้วนะ ตัวนี้เม็ดโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนยังมาแล้ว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 โมโหหรือเปล่า คนเรียกว่าปั่นประสาทมากเลยนะอะไรเต้นเต้นเต้นฟลอเรนติโน่อันเนี้ยบอกเลยว่าโมโหจริง เรียบร้อยฮะ เดือดละฟลอเรนติโน่เดือดละ แต่เตี๋ยว่าน่าจะโดนหลายหลายตัวอยู่นะนี่คือแค่6 นาทีนะ โดนไปเยอะแล้วนะ ดูครับดูไปยาวๆ แล้วก็ดูวิธีการเล่นแล้วก็การวาง trap ของเขาด้วยนะแต่ตีมองว่าคือ trap skill หนึ่งเขาเนี่ยไม่ค่อยจะวางเลยนะ ด้วยความที่มันเป็นแบบ สาย off ด้วยหรือเปล่าจริงๆว่าไม่น่าเกี่ยวนะ แต่เขาจะวางแบบ วาง trap โซนให้ตัวเองมากกว่า จะไม่ได้วางแบบตามพุ่มตามอะไรต่างๆอ่ะนะไม่ได้โซนแบบไม่ได้วาง trap เปิด vision ให้เพื่อนมากกว่าไม่ได้แบบสายนั้นอ่ะสายแบบวาง trap ให้ตัวเองยิงแรงอ่ะ โดนอีกตัวหนึ่งโอ้โหแรงจริงเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว เอาอยู่นะน่ะ อ๋อยอมตายให้ดินกบหน้าหรือเปล่า เอา มาเก็บหมดเฉยเลย เฮ้ย โอ้โหเอาจอก่อน2ชิ้นครับผมโมรามาสากับโบเคนซาเปียแต่แรงจริงนะ คือจริงๆแบบแพท เซิร์ฟของเราเนี่ยจะออกเป็นแบบว่า โมรามาสาก็ออกนะครับแต่ว่าชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นทารอนนะครับผมแต่ว่าเขาไม่เน้นนะแล้วก็รองเท้าเนี่ยเขาไม่ได้ออกเป็น โวบูทนะครับผมเขาออกเป็นรองเท้าวิ่งเร็วเลย ไป ไม่ต้องเน้นเลยนะครับยิงเร็ว เน้นยิงแรงนะ จริงๆยิงเร็วในช่วง late game ก็ damage นี่รวมๆกันก็เป็นหลักพันแล้วนะ แต่ว่าถ้าเอาเป็นเซตแบบนี้ก็ เผลอๆเกือบ 2,000 เลยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันรอดูกัน วันนี้แค่เลเวล12 item 2ชิ้นนี่ก็ยิงไป 1,100 แล้วอ่ะเฮ้ยแต่มันแรงจริงว่ะ รอดูเอา item ครบอ่ะ ออกมูลามาสาเอ้ยโอมิอาร์มต่อเลย เรียกได้ว่ารอรับโบนัส skill damage นะครับผมนะ แบบแรงมาก ได้โอมิอาร์มแล้วแบบยิงโดน skill เนี่ยยิงโดนนี่โคตรแรงเลย เปรี้ยง <laughs> โดนเก็บไป7ตัวแล้วฟลอเรนติโน่แต่ว่าโดนชุดเดียวคือตายเลยนะ skill หนึ่งวิ่งเข้าไปยิงตึ๊กตึ๊ก ulti skill หนึ่งตาย ฟลอเรนติโน่ก็น่าจะแบบว่า ไม่อารมณ์แบบ feel ไม่อยากเล่นแล้วอะ feel นั้นเลย อันนี้มันเป็นอ๋อ patch ฟลอเรนติโน่ที่มันเป็นอุลตร้าแมนนะครับผมเนี่ยดูจากไอ้มังกรตัวเล็กแล้วมันเป็นสัตว์ประหลาดเนี่ย โดนเก็บหนึ่งตัว หุ้ย โอ้ ดูเกิน ดูอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะพี่ไอ้นี่เริ่มวางโซนแล้วนะครับเริ่มแบบวางแถบเปิด vision แถว ไปแล้วฟลอเรนติโน่ sprint หนีแล้ว เริ่มวาง trap โซนแบบ ป่าเขาแล้วนะครับผมไม่ได้วาง trap โซนตรงกลางหรือว่าป่าตัวเองนะ แบบวาง trap โซนป่าเขาเลย เรียบร้อย เอาไม่อยู่แล้วอ่ะ damage โคตรแรงเลย ผมพยายามก็ได้แล้วซิเลตทูต่อปะเนี่ยดูทรงไม่น่าจะใช่เลย เรียกได้ว่า full damage แต่แรงจริงนะครับ โคตรดูเดือด คือถ้าฟลอเรนติโน่แบบตายสัก20ตัว น่าจะดูเอาเรื่องอยู่ฟลอเรนติโน่ก็มาเก็บเม็ดนั่นน่ะดูทรงแล้วนะน่าจะมาเก็บเม็ดประเทศ เพราะว่าหลักๆแล้วประเทศเขาเป็นเซิร์ฟแบบเนี้ยเป็นพวกโหมด Challenger เนี่ยเขาจะแบบเน้นเป็นพวกสายเก็บ เม็ดมากกว่านะครับ เขาวาง trap โซนเป็นป่าคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็พอเข้ามาอยู่เลนล่างเนี่ยเขาจะวาง trap ดู3 trap เดียว มันจะเป็นโซนให้ตัวเองมากกว่านะครับเพราะว่าตัวเองเล่นอยู่คนเดียวด้วยนะครับด้วยความที่มันเป็นเลน off อะนะ แตก แต่ว่าเขาจะสวนนะเขาจะกด ulti สวนฟลอเรนติโน่ก็คือสมมติว่ามันปาดอกมา3ดอกใช่ไหม1ดอก2ดอกแล้วก็ข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วมันจะแบบเก็บพุ่ง ไปข้างหน้าแล้วเขาจะสวนพุ่งไปข้างหลังเลยซึ่งฟลอเรนติโน่มันจะตามไม่ถึงครับถ้าพุ่งแบบสวนอ่ะ ฟลอเรนติโน่ไปไม่เป็นเลยอะ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แทงก็ไม่อยู่แล้ว ฟีด เฮ้ยสงสัยนิ้วไปโดนกากบาทยกเลิก skill แน่เลยสัตว์ตะเกีย ยิงป้อมมันยิงป้อมได้แค่ damage 1,000นะตั้งแต่ปรับใหม่ ฟีส เปรี้ย ดูดิ ดีติโน่มาแล้วนะไปแล้วดีติโน่ไปแล้ว เกมน่าจะจบก่อน โอ้โห เลยครึ่งหลอดเลยนะยิงนัดเดียวอะ เปรี้ย โดน เฮ้ยยิงตัวก่อนเปล่ายิงตัวก่อนเปล่า ไม่อยู่ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับกดฟาเรนยับเลยอะฟาเรนไปไม่เป็นเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย 1,500 ว่ะ โอ้ MVP ต้องมาแล้วอ่ะจริง ฟรี